Chairback brace เป็นอุปกรณ์พยุงหลังตั้งแต่ระดับเอวจนถึงบริเวณก้นกบ ใช้จำกัดการเคลื่อนไหวของลำตัวในท่าก้มและแอ่นของหลังส่วนล่าง ประกอบด้วย 3 ส่วน โครง แผ่นหนังบริเวณหน้าท้องและสายรัด ระยะเวลาในการใส่อุปกรณ์ ใส่เมื่อผู้ป่วยต้องการลุก นั่ง ยืน เดิน ไม่ควรใส่เวลานอน เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ วิธีใส่อุปกรณ์ ให้ใส่ขณะที่ผู้ป่วยนอนหงาย จากนั้นชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง และให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวนำอุปกรณ์มาวางบริเวณหลังของผู้ป่วย โดยขอบบนวางต่ำกว่ากระดูกสะบัก และขอบล่างวางบริเวณสะโพก จากนั้นสอดสายรัดบริเวณใต้ลำตัวของผู้ป่วยไปให้ได้มากที่สุด ช่วยผู้ป่วยพลิกตะแคงกลับมาในท่านอนหงาย และจัดอุปกรณ์ให้อยู่กึ่งกลางลำตัวของผู้ป่วย จากนั้นนำแผ่นหน้าท้องมาวางบนลำตัว โดยให้ด้านที่มีขนาดเล็กกว่าอยู่ด้านบน ติดสายรัดบริเวณหน้าท้องทุกเส้น จัดแผ่นหนังให้อยู่กึ่งกลางหน้าท้อง และปรับสายรัดให้กระชับ วิธีถอดอุปกรณ์ ให้ถอดอุปกรณ์ในท่านอนหงาย ปลดสายรัดบริเวณหน้าท้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งออก จากนั้นให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงไปทางฝั่งที่ปลดสายรัดออก และนำอุปกรณ์ออก